สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อเจ้ลำไยก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เขาติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขเจ้ลำไยก็จะตามต่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ จะมีมาจากสำนักใดแน่ก็เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมรับฟังเปรียบเทียบตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มักสำนักใด แนวทางของปู่ใดเฮาก็เบิ่งไปนำกันล่ะค่ะมื้อนี้จะมาตามต่อแนวทางของปู่ขุนค่ะ แนวทางปู่ขุนมื้อนี้ชุดนี้สิมาตัวใดแบบใดปู่จะเน้นให้แบบใด ก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขปู่ขุน เจ้ลำไยก็จะพาท่านผู้ชมไปตามต่อกันล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขปู่ขุนเนาะค่ะเนาะเจ้ลำไยก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจบ่ถิ่มบ่ปาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคโชคมันๆเด้อค่ะเด้องวดสิมานี่เฮาก็ไปตามต่อตัวเลขนำกันได้ล่ะค่ะ มาตามต่อแนวทางปู่ขุนเด้อค่ะเด้อบาทนี้เฮาก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะกราบนมัสการเด้อปู่เด้อโชคโชคมันๆคือเก่าล่ะงวดนี้
อ้าว มาขัดเราเด้อวันนี้เด้อสุดท้ายแล้วเด้อ
ให้มันแตกเต็มเต็มโหลดซะ
ปิด <laughs> งานนี่ปิดแล้ว
งวดนี้เอาสามโตตรงเลยเด้อปู่
<laughs> สำหรับวันที่สิบหกนี่ปิดแล้วนี่
ว่าหันมันสามโตโตดเนาะปู่เนาะบาทนี้เอาเขาสามโตตรงเลยบาทนี้งวดสิมานี่
เอาขัดเน้นเลย
เออเอาแบบเต็มเต็มดังๆไปเลยสุด
เอาแบบขัดเน้นไปเลยเด้อ
สุดเต็มสุด คักๆแล้วล่ะเออสุดคัดแล้ว
สุดขัดไปแล้ว สุดขัดสูตรขัดไปแล้ว
เอาแบบซะ
มัน สูตรขัดสุดสุดมั่วล่ะ
เออแต่ตัวคักๆ
บ่มีโค้งสุดท้ายแล้วอายุซ้ำนี่ละมีแต่ตัวขัดแล้ว
เยส แต่ตัวเก่งๆแล้วสามตัว
ตัวเก่งเข้ามาแล้ว
งวดว่าหันกับเขาสามตัวโตดผลเนาะปูเนาะ
มันก็มีตั้งแต่
ดึง เออบาดนี้ก็ติดตัวตรงหมดละบาดนี้
ตัวสุดท้ายแล้วบัดนี้ บ่มีบ่มีตัดโค้งแล้วตัดโค้งก็สิไปเอาหมู่ออก
สาม
เลยบ่เอาไปแล้วมีซ้ำนี่ก็ซื้อกันอยู่นี่ละหากันอยู่ในนี่วนกันเลย
เออ เอาอยู่ในนี่ละผู้ใดมักสุดใดก็จับเอาคันว่ามันหลายก็เลือกเอา
ขายมัน หลายก็เรียกเอา
เออหลาย
มันก็บ่หลายดอกซ้ำนี่
เลือกเอา
บางเจ้าเพิ่นแห่ง
อยู่ในนี่พอตะวันเขามันก็บ่หลายดอกในนี่ปูเอาแต่อยู่ในสุดนี่ก็พอแล้วนี่เลข
พ่อใหญ่ผู้เฒ่าหนึ่งเพิ่นแห่งเทละสิบแปดสิบสิบสี่สิบห้าตัวผลคนยังถาเบิ่งเพิ่นอยู่พ่อใหญ่เฒ่าๆ
สามตัว อันนี้ก็คักแล้วแหละของปูว่าหลายดอกนี่
มันมีแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดคู่หนึ่ง
ของของปูก็ว่าหลายเดีล่ะอันเขียน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เฒ่าๆเพิ่น พ่อใหญ่อีหยังก็ล่ะจืมชื่อเพิ่นบ่ได้
สุดนี่สุดตัดคัดเน้นไปเลยนี่ แต่ตัวเก่งๆเลยว่ะนี่
เพราะงั้นเพิ่น จะละหลายคู่ตัวคนยังสาเบิ่งเพิ่นอยู่
ปู ปูซื้อไปนี่สุดของปูเด็ดเด็ดเนี่ยเอาไว้ไปละปู
เอาแล้วหาลอตเตอรี่แล้วว่าท่านก็สิ
เจ้
ว่าถ้าปล่อยสุดท้ายบ่คันปล่อยไปก่อนนี่มันก็เตรียม จะเมื่อก็
อ๋อ
เขาก็จัดก่อนลอตเตอรี่มาเขาก็ว่าเอาเขาเอาไปหมดแล้ว
บานนี้เอาชุดลอตเตอรี่ไว้แล้วแล้วอันบ่หวานจังปล่อย
เอาบ่ได้แล้ว แต่ปานนี้เมื่อตะไปมื้อนี้เขา เขาก็เขามาเขาก็ว่า ถามมึงเลขตัวหนึ่งเขาว่าหมดแล้ว
อื
มาหมดไปหลายคู่แล้ว
ม เจ้ สิได้ซื้อลอตเตอรี่ตามปู่อยู่งวดหันปู่ก็ได้คักอยู่ลอตเตอรี่ศูนย์แปดปู่
สิบหก
เอาบักสิบแปดชุดพุ่นติปู่ว่าหัน
ได้สิบแปดจุด
เออสิบแปดชุดพุ่นศูนย์แปด
สิบหกสค
จับลอตเตอรี่ไว้
สค
ออกบ่ปากกา
เอา ปากกาว่าออกเอาอันนี้ขึ้นไป
เรียก เรียกอีกกันปู
ของปูกับมี
ซื้อใหม่ๆอยู่ดิปูมันคือสิหมดเร็วแท้
มันอยู่ตามยี่ห้อมัน
มันถือ มันถืออากาศดีเนาะ
อ่า
ถืออากาศคักคักเพราะว่าแกะออกจากถุงยางว่าหั่นเด้นี่ แต่สั่งคัก
หกห้า
เออนั่นเข้มดีอยู่ เพราะว่าเพิ่งแก้ว
ออกมาเขียนลายมือแล้วเด้มันยังเข้มอยู่
อืมก็ยี่ห้อเดียวกันอยู่นะปูรูปเดียวกันอยู่
รูปเดียวกันเป็นยังมันนั่งคนมัน บักถึก ลูกน้องบอกมันมักง่ายมันก็เติมน้ำมึกเขาว่าเต็ม <laughs> อยู่ร้านมันมาแตลานพุ่นเนาะยี่ห้อเดียวกันนะมันเติมน้ำมึกมาบ่เต็มไหม
เที่ยวนะว่าแต่เขียนข้าวเดียวลบหมดละติ
เจียข้าวเดียวมันก็ลบ
อืม
มีเลขเคียงบนรางให้นำเด้อจับเอาขันมันปูจับให้เป็นครูว่ามัก
จ้าจ้าเอา
มัน เพราะว่า ปูว่าอยากตัดเทียม
จ้า
เลขกลุ่มนี่
กลุ่มมันแมนแหละเนาะปู
มันมันถึกแล้วล่ะ
เออมันแมนแล้วเคียงบนล่าง
มันลางบนมันได้แล้วเดี๋ยวนี้ว่ามัน บ่มันคักแล้วล่ะ ขันคนเห็นก็สิห้องโห่โลดเดี๋ยวนี้คันจับเป็นคู่ออกไป
แต่มันคนซื้อแล้วก็แล้วโอ้เขากับเลขปูแล้วก็สิว่าดีเนาะผู้ซื้อแล้วก็สิได้แล้วก็
เลขเคียงหนึ่ง สาม หลายตัวอยู่แห่งกลมให้สามอันสามหางนึงดิ
จ้าจ้า
สาม สี่ซุมมันก็เป็นตัวรอง สี่ สี่หก เจ็ด แปด
เขียนมาแล้วอันสีแดงมันออกอีกบ่
ออกอยู่สีแดงพอเบิ่งได้อยู่
เออ สีแดงบ่ค่อยได้เขียนปานใดมันก็สิพอเหลืออยู่
มันบ่ได้ทำงาน
มันบ่ค่อยได้เขียนดู
จับคู่ หนึ่งเจ็ด เลขเขียนมาแต่ละตัวคิดว่ามันจะหาได้บ่ดอกสันไหม หนึ่งแปด หนึ่งแปด สามแปด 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 หกหนึ่ง
อืม
หกหนึ่งหกสาม หกสาม เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ด โอ้ยนางเอกนี่โอ้โอ้
โอ้ลูก
เขากวนแล้ว แมวตำเด้อแมวตำ เพราะท่านทำงานนี่แมวมูนี่ก็ได้
อืมแรงผ้าทำงานเลยปู
มันบ่เข้ามาหาขันยามสิทำงานมันจะไปไส
อืม
ยามบ่ทำงานมันกวน
แรงแรงบอกมันทำหน้าที่เลยมาแรง
เจ็ดสี่
บอกมันคัดเน้นๆให้จัก คู่
เจ็ดสี่ ถอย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 เจ็ดสี่
โอ้ อื ม วนคักซะแล้วเนาะจับไปกันหาเทียมยางมาหาอีก
เจ็ดแปด
เทียมยางมาหากล่องอีก
นับบอกแง่ๆ ลงไปรางก่อนเร็ว บั่ม
อืม
นอนลงนอนลง
มาสิมาสิ
นอนลงน่าจะขึ้นมาอย่าขึ้นมา
เดี๋ยวเร็วมาสิเร็ว
นอนลง
มา
อย่าขึ้นมา
มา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 
เลข
มามาพี่มาพี่
เลขวิ่งให้สองคู่แล้วมันตัดบ่ออก
มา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 
ให้สองสุด
เดี๋ยววิ่งมาสองตัวบ่ปู
มาสี่ตัวพุ่นนะสองสุด
เต อืม
จัดเอา
เอ้ยมันมาเขาก็เอามันไว้รถมันมาเนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็
สุดหนึ่งหกไพ่มักตัวได้ก็วิ่งเอา
อ่าผู้ใดมักตัวใดก็เอาไปจับใจเอา
สาม รูดเลย รูดได้หมดเลข สี่คู่นี่
หก
ที่บ่ดีกัดข้อกันมาละกอด
มีหกกับสามติปู
มันมีอีกคู่หนึ่งอยู่มันมีสองคู่ไหม
อืม วิ่งมาสองคู่
ว่าจะให้วิ่งสี่ตัวว่าจะให้เป็นเลข สี่ตัวพุ่นละ
อืม
เลขสี่ตัวแพ้พุ่นละแต่ว่าเอาจังสี่ละวิ่งไปจังสี่ละ
จ้าจ้า
ยับบอกแมวหน่อยโอ้ยนอ เอาสนอตีสนอ สามตัววันนี้
จ้า
สามตัว โอ้ย มันมีหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมันผิดตัวนี้หก สาม ที่ทางหลังผลแมว
อืมมันนอนแล้วบ่นี่ <laughs> นอนแล้วนอนเปียทางข้างนั่นล่ะ
สาม หก หนึ่งมันได้กินเขาวหรือมันคือกวนบ่
อืม
สามหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง
ยังนอนอยู่บ่
สามหกหนึ่ง หก เจ็ดแปด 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 หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ดหกสาม สามเจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ดหก หนึ่งเจ็ดสี่ เลขสามตัวนี้ จัดขันจัดให้ดีๆคือหกประตูไปเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อีกสามตัวนี่ติหกเจ็ดแปด
แม่น
นี่แต่ตัวคักๆเลยล่ะเนาะปูเนาะเบิ่งนี่แต่สุดคักๆนี่แต่สุดคักๆเลย
วิ่ง มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มวิ่งวิ่งมันจะมี
หนึ่งสี่เจ็ด
อยากให้จับสี่ตัวไปเล่นพุ่นนั้นเลขวิ่งอยู่สี่ตัวนี่
อืม
จับเล่นสี่ตัวเลยหมุน เลขสี่ตัวสี่สี่ตัวกันเลยมัน สี่ไปเลยสี่ตัว
ในสี่ตัวนี่เฮ็ดจั่งใดก็เข้าแทนบ่ปู
มามากมากว่ามันคู่ของมันนั่นล่ะซุ่มนี่ล่ะกลุ่มนี่ล่ะ
เออ อืม อืม นั่นละเด็กวิ่งปูมาเจ็ดหนึ่งหกสาม
กลม
กลมหกหนึ่ง หกสาม
สาม
อืม
เรียกมันจริงวันที่แปดคู่นี่
อืมคืออยู่ปูมักนำอยู่มัก
แปดคู่นี่
ตัวเลข แต่ตัวคัก
บนล่างแน่นอนฟันธงได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ แปดคู่นี่จักสิแม่นคู่ใด
ๆตั้งได้กับเขาเถอะ
อาจสิบ่แม่นคู่กลมก็สิแม่นคู่ร่องมันนี่ล่ะ
จ้า แล้วก็สิมันคู่ร่องอยู่นี่เนาะปูเนาะอยู่ในนี่ล่ะ
เออ ของเขานี่ล่ะ
แปดคู่นี่อยู่ในนี่ล่ะ
แปดคู่นี่ล่ะ
อืม
ฟันธงได้เลย
อืมเฮ็ดจั่งได้ก็อยู่ในนี่ล่ะแปดคู่นี่
กลม
เด็กปู่
กลม
บางเทื่ออาจจะบ่อยู่ในกลมก็จะอยู่ในชุดนี่ล่ะ มันเคย
มันเคยอยู่ข้างๆก็มี
เออ มันมันเคยอยู่ในชุดอยู่มันอยู่ในชุดเต็มอยู่
สอง กลม
สูตรเก่าสูตรเดิมนี่มันบ่ปู่สูตร
บ่เปลี่ยนจักเที่ย
อืมบ่ไปไสดอกกันว่าจังสันอยู่ในนี่ล่ะคันบ่ไปไสคันสูตรเก่า
ไผสิเอาไปใส่กะยา
สูตรนี่หากินมาคักแล้วนี่ เข้าตลอด อยู่ที่ว่ามันจะอยู่นอกวงกลมหรืออยู่ในวงกลมเท่านั้น สูตรนี่ สูตรนี่บ่ทันหลุดจักเที่ย บางเทื่อก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะปู่เนาะ สูตรนี่บ่ไป
ใครอยากตามก็ตามโลด
อืมสูตรนี่บ่ไปไสบานที่หาซื้อได้บ่ทันละติ
เอา หาเอา
ปู่เพิ่นย้านปล่อยออกไปนี่ซื้อบ่ได้ <laughs> เจ้า มันสิเต็มมันสิหากันต่อกันนี่แหล้วบาน
สำนักใดเอาไปนำก็ได้คันมันตรงกันก็เอาบ่
อืม เออ
คันขี้คร้านหาก็เขียนนำก้นกันโลดก็ได้ สำนักใดก็ได้
<laughs> ตัวเลขปู่นี่ก็คักแล้วบาน
เอาลงไปโลดก็ได้
อืม
บ่ว่ากัน
อ่าสุดนี่ปู่ก็คัดเน้นให้คักแล้วค่ะบาทที่นี่สุดเน้นคัดเน้นละ สูตรตัดคัดเน้นวันที่สิบหกธันวา ปู่ให้เลขเคียงมากก็จะหนึ่งสามสี่
บอกเขาจับเอากัน
หกเจ็ดแปดค่ะมีเลขเคียงมาให้
รับกันเอาก็ได้กันบ่มัก
บาง
กูจับให้แต่ว่าให้กลับกลับกันแน่บอกเขาเจ้านะ
บาง ค่ะ ปู่จับให้เป็นครูก็อย่าลืมกลับเด้อค่ะเด้อมักครูใดก็ลองพิจารณาเบิ่งสุดตัวเลขของปู่นี่ก็คัดมาคักละค่ะเน้นมาคักแล้ว ปู่จับคู่ให้ก็จะมีอยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดหกหนึ่ง หกสามเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดแปด มีอยู่แปดคู่ค่ะเลขสองตัวแปดคู่ เด่นก็อยู่ในวงกลมเนาะค่ะเนาะหกหนึ่งหกสามเจ็ดสี่ค่ะในวงกลมเด่น ตัวร่องก็จะ ขีดให้สองเส้นละค่ะตัวร่องหนึ่งแปดเจ็ดหกเจ็ดแปด ส่วนอยู่ในวงกลมก็คือตัวร่องค่ะร่องลงมา ตัวร่องตัวกันเนาะ สามตัวปูจับให้หนึ่งหกสามสามหกหนึ่ง หกเจ็ดแปด ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหกสามเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะเลขสามตัวมีอยู่หก หกชุดค่ะหกชุด เด่นให้สามชุดหนึ่งหกสาม หนึ่งเจ็ดหกสามเจ็ดหกตัวปูเด่นตัวปูหมัก สูตรคัดสูตรเน้นคักละค่ะ ส่วนเลขวิ่งปูให้มาสี่ตัว มีหกกับสามค่ะ วิ่งได้ลูดได้วิ่งเจ็ดวิ่งหนึ่ง มันมีสี่ตัวปูเลยว่าตัดออกปูว่าเฮ็ดจังไดก็สิอยู่ในนี่ล่ะ วิ่งได้ลูดได้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมมักตัวใดก็ลองพิจารณาเด้อค่ะเด้อเก๋ลำไยก็มาตามต่อแนวทางให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเอาล่ะค่ะ แนวทางตัวเลข ค่ะ ตัวเลขก็ได้เห็นไปนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขของปู่ขุนล่ะค่ะ ตามต่อแนวทางปู่ขุนงวดประจำวันที่สิบหก ก้อนหนานี่ก็ท่านผู้ชมที่เคยเบิ่งก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะตัวเลขของปู่ขุนก็เข้ามาเรื่อยบ่เคยหลุด งวดนี้สิเป็นจั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเก๋ลำไยก็มาเสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากทุกท่านทุกคน โชคโชคหมานหมานๆค่ะ สวัสดีค่ะ